สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังเป็นจุลินทรีย์ที่พี่น้องเฮานิยมนำมาใส่ในฮั้วในสวนอยู่ ก็เนื่องจากคุณสมบัติที่ครอบจักรวาลของเขานะครับ ทั้งสร้างธาตุอาหารพืช สร้างฮอร์โมนพืช ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ปรับปรุงบำรุงดิน หลายๆ อย่างที่มันเฮ็ดให้พืชที่เป็นประโยชน์กับพืชเฮานะครับ ขยายไว้ 5-6 มื้อแล้วมาเบิ่งว่ามีความเปลี่ยนแปลงจั่งใดนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าบางขวดก็เริ่มเป็นสีชมพู บางขวดก็ยังขาวอยู่นะครับ ทั้งที่อัตราส่วนทุกอย่างคือกันเป๊ะเลย ก็คือผสมใส่ถังไง และจั่งกรอกเข้าขวดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าบางขวดเป็นสีชมพูเนี่ยมันเป็นย้อนหยัง บางขวดยังบ่เป็นสีหยังเลย สาเหตุมันเป็นมาจากหยัง อันนี้เป็นการสันนิษฐานนะครับ โดยใช้องค์ประกอบหลายๆ อย่างประกอบกันนะครับ พี่น้อง ตัวนี้นะครับเฮ็ดมาก่อนหมู่นะครับ ตัวนี้เฮ็ดมาก่อนหมู่ได้หลายมื้อแล้วล่ะนะครับ เป็นสิบๆ มื้อแล้วล่ะ แต่กะแดงได้ส่ำนี้นะครับ เพราะว่าช่วงที่เฮ็ดน่ะรู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอสมควรนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ การขยายนี่เป็นการขยายโดยใช้หัวเชื้อนะครับ พี่น้องนะครับ ใช้หัวเชื้อเป็นตัวขยายนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใช้หัวเชื้อตัวนี้เป็นตัวขยายนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง บางขวดก็เป็นสีชมพู บางขวดก็สีชมพูแดงนะครับ บางขวดก็ยังบ่เป็นนะครับ ไอ้ตัวที่ยังบ่เป็นนี่ สันนิษฐานว่าบ่มีการเกิดก๊าซนะครับพี่น้อง บ่เกิดก๊าซไข่เน่านะครับ บ่เกิดก๊าซไข่เน่า อาจจะเป็นด้วยเหตุที่ขวดนั่นอาจจะบ่สะอาดนะครับ ใส่เชื้อลงไปแล้วเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาจจะตายนะครับ เป็นขวดที่อาจจะปนเปื้อนมาหยังจักอย่างนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน ส่วนที่อาจจะเริ่มแดงนะครับเนี่ยนะครับ แสดงว่าเป็นของเชื้อเก่านะครับ หัวเชื้อที่เติมลงไปนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันมีการขยับขยายอิหยัง ยังอยู่ทรงเก่าอยู่ เติมมื้อแรกเป็นสีใด มื้อต่อมาก็ยังเป็นสีนั่นอยู่นะครับ ส่วนตัวสีชมพูนะครับ รู้สึกว่าหัวเชื้อเริ่มขยับนะครับ หัวเชื้อเริ่มขยับ เริ่มขยายแล้ว เริ่มขยายขึ้นมาแล้วนะครับ ไอ้ตัวที่เริ่มขยับเนี่ยอาจจะสันนิษฐานว่านะครับ ขวดนะครับ สะอาดนะครับ บ่มีน้ำตาล แล้วก็เป็นขวดเก่าเนาะนะครับ แล้วก็มีผงรับก๊าซ หมายความว่าถ้ามันเกิดก๊าซไข่เน่าขึ้นมานะครับ มันก็จะมาอยู่นี่ มันบ่ไปไส แล้วก็ใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ ส่วนถังนี่นะครับ เนื่องจากว่าขวดเหล่านี้เบิด ก็เลยได้มากรอกใส่ถังนี้นะครับ เป็นหยังคือส่งแดงลื่นหมู่เขาแท้นะครับ ถังนี่นะครับ เป็นถังเก่าที่เคยบรรจุนมมาก่อนนะครับ ที่เคยใส่นมที่เอาไปส่งอยู่ในคาเฟ่นะ เป็นนมสดนะครับพี่น้องนี่ ยี่ห้อมันก็ยังอยู่ น้ำนมโคแท้ 100% นี่นะครับพี่น้อง อาจจะมาจากได้อาหารจากนมนำนะครับ อาหารจากไข่เนี่ย จากนมเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ขยายด้วยไข่นะครับ อาจจะได้อาหารจากนมนำนะครับ แล้วเกิดก๊าซเกิดหยังเร็วนะครับ เฮ็ดให้หัวเชื้อเดินดีนะครับ เริ่มแดงเลยพี่น้องนะครับ แดง อันนี้ขยายได้ 4-5 มื้อนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น 10 มื้อแล้วยังได้ส่ำนี้นะครับ เอาเบิ่งนะครับ 5 มื้อกับ 10 กว่ามื้อนะครับ ก็แสดงว่าอยู่ในอันนี้นะครับ เป็นแหล่งที่เหมาะที่เขาจะเจริญเติบโตนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีอาหารเสริมนมนั่นเองนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่ะ ตากแดดไว้คือเก่าพี่น้องนะครับ แดงกะใส่ บ่แดงกะถิ่มนะครับ เพราะว่ามันเฮาสามารถสร้างได้ขยายได้อยู่เนาะนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่ะ อุ่นผักยายแก้วนะครับ มื้อนี้เป็นอึมครึมจังได๋ วาดได้วาดหนึ่งอยู่ อ่ะ ไปเบิ่งแหล่งทำเงินของยายแก้ว <laughs> แต่ก่อนได้ไปเลาะขายเด้อพี่น้อง บัดนี้บ่ได้เลาะแล้ว แม่ค้ามาเองนะครับ เขาฮู้จัก โอ้ ยายนั่นมีผักเว้ยนั่น ไปรับนำลาวกันหน้าซั่นนะครับ ก็ข้อดีก็คือถ้าแม่ค้ามารับเองอยู่สวนนะครับ ทั้งแจกทั้งแถม ได้ส่วนลดมากมายนะครับ ผู้เอาไปค้าไปขายต่อก็กำไรหลายเนาะ ถ้าเฮาเอาไปเองนะครับ ก็ขายตามราคาท้องตลาด อาจจะบ่ได้เท่าใด ทางที่ดีมานี่แหละครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้ามาเองเลย นอกจากจะได้ผักหลายอย่าง นอกจากจะได้ของถืกแล้ว ยังมีหลายอย่างให้เลือก บ่ว่าจะเป็นคะน้า เป็นกวางตุ้งนะ ผักอีตู่ บางคนก็ โอ้ ผักอีตู่ไปขายนำได้ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไปขายนะครับ แมงลักเนาะนะครับ กำลังงามเลยนะครับ บางท่านมาเห็นหมากฮุ่ง เอาหมากฮุ่งไปพร้อมนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ มานี่ได้หลายอย่าง โอ้ หมากแข้งขมมาไปมัดเป็นจุกเป็นจุกขาย โอ้ ถนัดในการขายนะครับ มาเห็นหัวหอมแบ่ง หัวหอมแดง ซื้ออีก รับไปขายอีกนะ มาถึงสวนได้หลายอย่างหลายแนวเนาะนะครับ เป็นผักที่เฮาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ปุ๋ยหมักนั่นเองนะครับ มีรสชาติดีนะครับ กรอบ บ่เป็นเส้น บ่เหนียวนะ ผู้ดูแลหิวน้ำก้องก้องอยู่นี่
จะว่ากล้ามขึ้นเลย
กล้ามขึ้นเลย บ่กล้าเว้าเลย มือกล้องบ่กล้าเว้าหลาย ย้าน
กล้ามขึ้นเลยพี่น้อง
เขากล้ามแล้ว เขาใส่บ่เดียวหลับ <laughs> นะครับ ส่วนผักคะน้านะครับ หลังจากหดปุ๋ยน้ำไปเทื่อหนึ่งนะครับ หดไปหว่างสองสามมื้อนะ พี่น้องเบิ่งผลตอบสนองของปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ พี่น้อง ต้นสูงก็สูง ต้นใหญ่ก็ใหญ่นะครับ คิดว่าน่าจะรดอีกจักสองเทื่อน่ะ น่าจะพอตัดเลยสำหรับผักคะน้านะครับ แม้ว่าอากาศจะบ่เย็นบ่หนาวนะครับพี่น้อง แต่หาปุ๋ยดีนะครับ บ่มีแมลงรบกวน เดี๋ยวเขาก็ใหญ่เนาะนะครับ พี่ๆ เห็นบ่พี่น้องนะครับ เป็นผักคะน้าที่ยายแก้วปลูก เป็นผักปลอดสาร 100 เปอร์เซ็นต์ บ่ได้ฉีดยูกฉีดยานะครับ ไล่แมงกันนี่แหละนี่นะ กระดาษกาวเหนียวนี่นะครับ ตัวใดเผลอเข้ามาตายนะครับ กำลังงามเลยพี่น้อง โอ้ มะม่วงตัวนี้เป็นหมากตัวนี้นะ ใส่ใต้ต้นม่วง ใต้ต้นม่วงเนี่ยมันบ่มีแสงนะครับ อาจจะบ่ขึ้นเนาะ ธนาคารน้ำยายแก้วฝังเรียบร้อย กำลังเอามาปลูกพี่น้องนะครับ หดน้ำปุ๋ยน้ำไปเทื่อเดียวเด้นี่นะครับ หว่างสองสามมื้อนะมั้งนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปยายแก้วแฟมิลี่คงจะเห็นเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ที่ผสมขึ้นหลายๆสูตรนั่นเอง บ่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลา ฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ปุ๋ยอินทรีย์น้ำกากกาแฟนะครับ ผสมกันเข้าไปนะครับ น้ำหมักมูลวัวนำนะครับ เมื่อเอามาหดแล้วก็เฮ็ดให้พืชเฮาเจริญเติบโตนะครับ ใหญ่เร็ว เจริญเติบโตดีนะครับ อันนี้ทดลองมาแล้ว ทดสอบมาแล้ว เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรคุณภาพสูงอีหลีนะครับ นี่นะครับ ในขณะที่ติดดินได้แลดอยู่นี่ พอหดไปเทื่อเดียวนี่ หดไปเทื่อครั้งเดียวเด้อพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อยายแก้วจะหดอีก เพราะว่า 7 มื้อ 10 มื้อหดเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ส่วนอยู่ในดิน เฮาก็ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เฮาหมักขึ้นนะครับ ผสมลงไปในดิน แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ เท่านี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชผักเฮา เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อุดมไปด้วยธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์ ทั้ง 16 17 ธาตุนั่นแหละนะครับพี่น้อง ทั้ง 13 14 ธาตุไหม ส่วนสามธาตุนั่น สามธาตุแรกนะครับ ไฮโดรเจน ออกซิเจน และก็คาร์บอนเนี่ย พืชได้จากน้ำและก็อากาศ เฮาหดน้ำซุมื้อก็ส่ำเฮาเติมธาตุอาหารสามธาตุแรกนี่อยู่แล้ว เป็นธาตุอาหารที่ได้มาฟรีๆนะครับ บ่ได้ซื้อ เพราะว่ามีอยู่ในธรรมชาติ แล้วก็มีเพียงพอ มีเหลือพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ พืชนำไปใช้กว่า 90 เปอร์เซ็นต์ ก็คือสามธาตุหลักนี่แหละ สามธาตุแรกๆนี่แหละ นั่นก็คือไฮโดรเจน ออกซิเจน แล้วก็คาร์บอนนะครับ อยู่ในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ส่วนสามธาตุหลักต่อมานะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ย เฮาก็ได้จากปุ๋ยนะครับ เฮาได้จากปุ๋ยหมักของเฮาเนี่ยแหละ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็อาหารรองอาหารเสริมนี่ก็ได้จากปุ๋ยจากดินเนาะ สำหรับอาหารเสริมนี่จะบ่ค่อยขาดอยู่แล้วนะครับ จะไม่ค่อยขาดนะครับ เพียงแต่ว่าคุณสมบัติของดินเฮาดีพอบ่ พอที่จะได้ปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านั้นออกมาได้น้อยหลายส่ำใด ถ้าคุณภาพดินดีนะครับ เป็นดินดี ดินร่วนซุย มีอินทรีย์วัตถุอยู่ในดินในปริมาณที่เพียงพอ ก็สามารถปล่อยธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารรองออกมาให้พืชเฮาได้กินเนาะนะครับ ดินมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนนะครับ 5.5 6.5 ประมาณนี้นะครับพี่น้อง 6.5 7 นะครับ ประมาณนี้นะครับ กรดอ่อนถึงกลางนี่นะครับ เป็นดินคุณสมบัติที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับ อ่ะ อีกจักมื้อสองมื้อยายแก้วจะมาได้หดปุ๋ยอินทรีย์น้ำอีก อ่ะ เอาหน้าตามาให้เบิ่งเป็นจั่งใดปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่ยายแก้วใส่หด นี่พี่น้องนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่เราผสมขึ้นเองเนาะ ตามสูตรที่เฮามีนะครับ โดยอาศัยปุ๋ยแต่ละตัวมาร่วมกันนะครับพี่น้อง ซึ่งแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ให้ธาตุอาหารแตกต่างกันไป เมื่อต่างตัวต่างมีต่างตัวต่างได้มาร่วมกันก็กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำคุณภาพสูงนะครับ ก็คือโบราณเพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮือนงามละ ผู้หนึ่งได้ไม้ตรง ผู้หนึ่งได้ไม้ขาง
เอาผัวหลายได้บ่
เออ ได้ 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 เอาได้ ได้ ได้
สิได้เฮ็ดเฮือนงามเนาะ
จะได้ซอยกันติ ได้ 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 ได้
ผู้หนึ่งว่าหิวน้ำเนาะ
อ่ะ <laughs> ยาวเลยพี่น้องนะครับ เอา คลิปนี้คงจะเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ